ก็รู้ว่าตากย่างขึ้นที่ตรงนี้
เด็กๆมีเกมหนึ่งเกมที่ทุกคนไม่ว่าใคร
ไหนดูดิครับ
เราต่างมีความสุขใจ
ไหน อืม
ได้ซ่อนหา
นี่นี่
กันไปกันมา
อ๋อไหนเอ้ย ฟัก
นับถอยหลังจนครบ
เอาถ่ายเลยดิ
ลืมตาขึ้นมา ต่างก็มีมุมลับที่แอบซ่อนไว้ให้เราตา
ลงมามัน ล้ำเลยตอน หยอดด้วยยัง
ไหนฮะ
มหา
ตัวนี้เย็ดเย็ดเต็มช่วย
โอ้ดำอยู่ด้วยนี่ตัวนี้ตัวที่ตัวนี้ครับเอามาเก่งไงที่เองไงเลย
ใจฉันอยากจะรู
เอาดีไหมเอาดีนะ
้
คอยกัด
โอ้เลย
โอ้โอ้คอยไปจัดนะ
คอยกัดมาปล้น
อืมไปเร็วผมอืมไปเร็วจริง
เย็ดจังเลยวะ
อยากจะรู้
ไหนเดี๋ยวครับดูหน่อยครับดูหน่อย ไหนครับไหนครับ
วิ่งเข้าไปเลยครับ
ไหนฮะมองไม่เห็นฮะ
จนวันที่เราเติบโต
ตัวเต้าเดี๋ยวนะ
มันไม่ได้ต่างกันไป ถ้าอยากจะเจออะไร
ไอ้พวกตัวเล็ก
ต้องสอหาให้ได้มันมา
ไหนได้กี่ตัวแล้ววะ ได้กี่ตัวแล้ววะ
มีสิ่งเดียวที่ฉันนั้นอยากจะพบทุกช่วงเวลา
เลยเกมตัวนี้มันตาแบงกินอยู่
ตัวตัวนั้นตัวตีได้เยอะกว่าตัว
ก็คือความรักเธอที่แอบซ่อนไว้
กูคันวะ
ตอนนู้นตอน
ให้เราตามหา
บอกเร็วกัน
ไปหลอกอยู่ตรงที่ใด
เจ็บละ
ใจฉันนั้นอยากจะรู้
ไหนปลา
เก่งกว่านั้น
เฝ้าตามหา นานนานเท่าไร
อะไรพี่เวลล่ะ
ผ่านมานานและไกลแสนไกลหา
ตั้งเลยนั้นเก้าเลยนั้น
ยังไม่เคยได้เจอ เฝ้าตามหา
ช่วยตัวนี้อ้างเครื่องเต็มเลย
แสนนาน
แต่ว่า
เครื่องตีมันชี้ไม่กว่านั้น
เท่าไร
ซี่มาช่วย
คำว่ารักข้างในหัวใจ หายไปไม่เคยได้เจอ ไปหลบอยู่ตรงที่ใด
เต็มขวดแล้วนะครับวันนี้
วันนี้มา
ใจฉันอยากจะรู้
ครึ่งชั่วโมงครับ
ไม่ไม่ไม่เคยสำรวจนะ
ได้อีกแล้วนะ
ซี่ไม่ช่วยเดี๋ยวนะ เออ แต่ขนาดแบบว่าเนาะ พอดี
พ่อน้อง
เด็กใหม่กับตัวนี้
เดี๋ยวมีอากาศเขาตายหมู
อยากจะ เราไปพอเรียงนับถอยหลังจนครบเคยลืมตาขึ้นมา
เริ่มหมดแรงฮะเริ่มมัมแล้ว
เพื่อจะเจอรักแท้ที่แอบซ่อนไว้ที่ใดกันนะ
เอาเลยนะตัวนี้นะ เยอะจังนะ
ร้อยร้อยร้อยทำกันนะ
เฝ้าตามหา นานนานเท่าไร ผ่านมานานและไกลแสนไกลหา
ไหนวะตัวอะไรวะ
นี่ครับผู้ที่อยู่ไม่นิ่ง
ยังไม่เคยได้เจอ
แม่ได้ฟองเลยเหรอ
เฝ้าตามหา
ไหนวะอ๋อนี่
แสนนานเท่าไร
อ๋อหวยที่กูนี่วะ
คำว่ารักข้างในหัวใจ หายไปไม่เคยได้เจอ ไม่เคยเจอ อยากจะรู้ อยากจะรู้